สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แบมวอล์กแวะพามากันที่วัดหัวลำโพงนะคะ พอเราเดินเข้ามาแล้วก็จะเจอน้องแมวน่ารักน่ารักหลายตัวมากเลยค่ะสำหรับใครที่ชอบน้องๆนะคะ สามารถนำขนมแมวเลียอาหารเปียกมาให้น้องได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศข้างในนะคะ แล้วก็การทำบุญโลงศพค่ะ เดินทางง่ายมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถมาทาง MRT สามย่านทางออก1ได้เลยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดหัวลำโพงค่ะ วัดพระอารามหลวงนะคะ ก็จะสวยงามมากๆเลย จะอยู่ตรงข้ามจามจุรีสแควร์เลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศข้างบนกันค่ะ อันนี้เป็นปีชงของปีนี้แก้ชงได้นะคะ บรรยากาศภายในวัดก็จะประมาณนี้เลย เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆเนาะ ว่าเป็นยังไง น้องเหมียว จับหน่อยนะลูก อันไง <laughs> น่ารักอ่ะ น้องแมว น้องแมวโค้กเหรอลูกหนูใส่เสื้อโค้กด้วย เหมียว อันไหน <laughs> จับได้ไหม ไม่ให้จับ ไม่ให้จับ ตัวนี้ชอบเข้ากล้องแล้วเนี่ย ไปอยู่บ้านพี่ไหมลูก มีแมวตัวหนึ่งชื่อมอคค่า เอ้ย ชอบให้เกาอ่ะเนี่ย บรรยากาศในวัดรอบๆนะคะ สาธุขอให้รวย ขอให้มีงานดีๆ ปังๆ เฮงๆ จะเป็นทำบุญ ตามวันเกิดนะคะ แล้วก็ไปลอยตรงนู้น ทำบุญลอยประทีปทำสีประจำวันเกิดค่ะ ก็จะมีที่ให้ไหว้สักการะเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วแต่เราจะศรัทธาตรงไหนนะคะ อันนี้ เป็นทำบุญหยอดน้ำมันตามวันเกิดเหมือนกันค่ะ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันนะคะ อันนี้ถอดรองเท้าข้างบน คนไทยขึ้นฟรีนะคะ ต่างชาติจะ 40 บาท เราขึ้นไปดูบรรยากาศข้างบนกันค่ะ คือบรรยากาศตอนเย็นสวยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ คือแบมเคยมาแต่ตอนกลางวัน มันก็จะค่อนข้างร้อนมากๆ แดดแรงแบบเปรี้ยงๆเลยเนาะ คือเข้าวัดแล้วร้อนอะ นี่เหมือนเขามีจัดงานอะไรเลยอะวันเนี้ย แต่ใจจริงๆก็คือจะมาทำบุญโลงศพนะคะ แต่ว่าจะอยู่ด้านล่างอีกที่หนึ่งเดี๋ยวพาไปดู อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศวัดรอบๆนะคะ คือทุกคนดูดิบรรยากาศมันสวยมาก เดี๋ยวเราแวะไหว้หน่อยนะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขนะคะ ขอให้คนไทยทุกคนมีความสุข มีอาชีพการงานที่ดีมั่นคง อยากให้ทุกคนเจอทางของตัวเองไวๆนะคะ อันนี้บรรยากาศข้างบนสวยมากเลยอะ แล้วตรงข้ามตรงนั้นมันก็จะเป็นสามย่านมิตรทาวน์นะคะ เป็นห้างสามย่านมิตรทาวน์ นี่เขาก็จะมีให้ตีระฆังนะคะ เดินหมุนรอบทางไหนไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็ตีไปสักหนึ่งที เป้ง นี้ โอเค นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆวัด วันนี้ท้องฟ้าน่าจะสวยมากๆเลยนะคะ แต่ว่ามันโดนบังไปด้วยหมอกจางๆหรือควัน คล้ายกันจนบางทีไม่อาจรู้นะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆวัดเนาะ ข้างหลังเขาก็จะมีโรงเรียนนะ แล้วก็มีที่จอดรถให้ ก็ใครสะดวกมาทางไหนก็ได้ จะมา MRT หรือว่าขับรถ หรือว่าจะขี่มอเตอร์ไซค์มาก็ได้ ที่จอดรถภายในวัดเขาก็มีนะคะ ชมบรรยากาศรอบๆกันนะคะ วัดเขาสวยมากๆค่ะทุกคน ถ้าเราจะเข้าไปในวัดต้องถอดรองเท้านะคะ เราน่าจะต้องเดินอีกทางนึงอะ เดินสวนทางกับคนอื่นเขา คือแบมเคยมากับแฟนหลายรอบแล้วนะคะ เข้าไปไหว้พระในวัด แล้วก็ลงไปทำบุญโลงศพ อันนี้เขาน่าจะไม่ให้เข้าแล้วอะ เพราะว่าเขามีจัดงานอะไรสักอย่างหนึ่ง ก็เลยไม่ได้พาเข้าไปดูข้างใน เหมียวเหมียว เจอเหมียวเหมียวอีกแล้ว โอ้แมวเต็มวัดเลย เป็นแมววัดเหรอลูก ว้า ไม่ได้นอนเหรอตอนกลางวันอ่ะ น่ารักจังเลยลูก ลูกกับแมว <laughs> วันนี้เราใส่สีแดงมานะคะ รับทรัพย์ แดงรับทรัพย์ น่ารักจังเลยลูก ตอนนี้เรามานั่ง แบบมานั่งรอน้องแล้วก็รอแฟนมานะคะ ยังไม่มีใครมาเลยค่ะทุกคน โอ้ดูน้อง โอ้เธอ บ้านเรามีแมวแล้วค่ะ เรามีแมวแล้วเหมียวเหมียว โอ้ย พี่มีแมวแล้วลูก โอ้ลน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 อ๋อ จะขึ้นให้ได้ นุชนุชบ้านนุชมีแมวหรือยัง มีแล้ว บ้านนุชมีแมวแล้ว โอ้ ไม่ต้องไปไหนแล้วล่ะ นั่งไปเถอะ อยู่ตรงบันไดวัดเลยค่ะ อยู่กับแมว <laughs> เป็นที่รักของแมว จะขึ้นมาเหรอ อาจจะขึ้นมาเหรอ เอามาสิ มาดิ แมว อ้าว งอนเลยว่ะ นี่ ขึ้นมาดิ ขึ้นมาเร็ว งอน งอน <laughs> งอนนะไปแล้วนะ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศ ตรงที่ทำบุญโลงศพกันนะคะ ก็คือมันจะอยู่ข้างหน้านี้เลย อันนี้ค่ะ จากที่เมื่อกี้เราลงบันไดวัดมานะคะ เราจะเดินมาทำบุญโลงศพใช่ไหมคะ เราก็เดินมาทางนี้ได้เลยค่ะ แมวเหมียวเตะท่าอีกแล้ว ถ้าเราออก MRT มานะคะ เราก็เดินเลี้ยวซ้ายมาเลยก็ได้ อ้อมมาเลยก็ได้ หรือถ้าเข้าวัดมาแล้ว วัดหัวลำโพง เราก็เดินมาทางนี้ก็ได้เหมือนกัน นี่ค่ะ เดินทะลุมาจากตรงเนี้ย เมื่อกี้เราอยู่ตรงระเบียงใช่ไหม เห็นสามย่าน เราก็ลงมา นี่มันจะมีป้ายบอกอย่างนี้เลยค่ะ ทำบุญบริจาคโลงศพ มูลนิธิร่วมกตัญญูนะคะ เดินมาทางนี้ได้เหมือนกัน มันจะอยู่ด้านหลังวัดเนาะ อุ๊ย แมว <laughs> เจอแต่แมวเนาะชีวิต นี่ค่ะ เขาจะมีป้ายบอกตลอดทางเลยเนาะ ก็เดินเข้ามา แมว มีแต่แมวนะวัดเนี้ย แมว โอ้ยตัวนี้น่ารักอะ <laughs> อ้ายมันอ้อนด้วยเนาะแมวที่เนี่ย โอ้ยลูก ทำไมหนูถึงน่ารักขนาดนี้เนี่ย ทำไมอ้อนจังเลยอ่ะ หิวหรอ เออ ลืมไปเนาะ น่าจะเอาขนมแมวเลียมา แมวแมว <laughs> เอ้ย อ้อนกันจังเลยอ่ะลูก นี่ค่ะ บรรยากาศตรงที่ทำบุญศพ โอ้ มีส้มอยู่ตัวด้วย อ๋อ แมวเต็มไปหมดเลย นี่นะคะ เราก็มาเขียนชื่อกันก่อน แล้วก็เซ็นชื่อค่ะ เดี๋ยวไปทำบุญก่อนนะ แล้วเราก็เอากระดาษใบนี้ใช่ไหมคะ ไปให้เขาพร้อมกับเงินบริจาค ก็ตามกำลังศรัทธาเลยนะคะ เขาไม่ได้มีว่าจะต้องจ่ายเท่าไหร่ แต่ว่าก็จะมีชุดให้ว่าเป็นชุดเท่าไหร่ จะบริจาคอะไรบ้าง เป็นทั้งโลงหรือมีผ้าด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองสอบถามดูได้นะคะ วันนี้บรรยากาศดีมากๆเลย น่าจะยังจัดตรุษจีนอยู่อะค่ะ แล้วก็ใส่สีแดงมาไหว้เลย เดี๋ยวไปรอบริจาคก่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ อันนี้มันมีให้สแกนด้วยก็ได้ใช่ไหม
รถสแกน
อ๋อ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เดินเข้ามาตรงนี้ แปะกาวเฉพาะใบสีชมพูแบบนี้นะคะ ใบนี้เราเก็บไว้ก่อน ทำการติดกาวแป้งเปียกแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็แปะเข้าไปนะคะ โอเค เป็นการเสร็จ แปะเรียบร้อย แล้วเราก็ไปไหว้เทพเจ้าข้างหน้ากันนะคะ หน้าวัดค่ะขออนุญาตไหว้ก่อนนะคะเพื่อนๆความสุขมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะก้าวหน้าในหน้าที่การงานและเงินนะคะโอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆเรามาไหว้แล้วก็ทำบุญขอพรกันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศคร่าวๆนะคะ ของการมาทำบุญวัดหัวลำโพง เป็นการทำบุญโลงศพนะคะ ที่แบมกับแฟนจะทำกันตลอดอยู่แล้ว ก็แล้วแต่กำลังศรัทธาใครมีมากมีน้อยก็บริจาคได้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศว่าน้องฟอยสุดที่รักของเราจะพาไปกินอะไรนะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ที่ร้านอาหารค่ะ
ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปวัดหัวลำโพงทำบุญโลงศพค่ะ ไม่พลาดคลิปสำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย